สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปิดตำนานโรงแรมดังหลังเปิดมานาน 54 ปี เรียกได้ว่าเตรียมปิดตำนานโรงแรมเก่าย่านสีลมแล้ว หลังจากเจ้าของประกาศเชิญพนักงานเก่าร่วมอำลา ก่อนทุบเพื่อสร้างใหม่ปิดตำนานโรงแรมนารายณ์ 18 กุมภาพันธ์ 65 นี้สำหรับโรงแรมนารายณ์เปิดมายาวนานกว่า 5 ทศวรรษ ถือเป็นโรงแรมอันเก่าแก่ของประเทศไทย ซึ่งเดิมทีใช้ชื่อโรงแรมวิกตอรี่บนถนนสีลม ปัจจุบันโรงแรมนารายณ์ตั้งอยู่ในใจกลางย่านสีลมและใกล้ย่านสาทรเชื่อมต่อกับเส้นทางคมนาคมทุกประเภท สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีสุรศักดิ์และศาลาแดง โดยเฟซบุ๊ก Praphat Sirivongrangsan เผยว่า 18 กุมภาพันธ์นี้ปิดตำนานโรงแรมนารายณ์สีลม จะทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ครับ ขอเชิญพนักงานเก่าเข้าร่วมงานครับสำหรับโรงแรมนารายณ์สมัยเริ่มก่อสร้างช่วงปี 2509 เป็นของตระกูลเบญจรงคกุล คือคุณสุจินและคุณกาญจนาเบญจรงคกุล ซึ่งในอดีตก่อนจะมาเป็นโรงแรมนารายณ์เจ้าของและผู้ถือหุ้นเคยเปิดโรงแรมขนาดเล็ก ซึ่งมีห้องพักเพียง 120 ห้องบนถนนสีลมในปีพุทธศักราช 2505 ภายใต้ชื่อโรงแรมวิกตอรี่โฮเทลตั้งอยู่บริเวณทางลงสีลมจากทางด่วนในปัจจุบัน ประวัติโรงแรมนารายณ์โรงแรมนารายณ์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและดึงดูดนักท่องเที่ยว และผู้มาเยือนกว่า 5 ทศวรรษตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 ชื่อโรงแรมมีที่มาจากพระนามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 3 ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 27 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ และเป็นที่เลื่องลือพระเกียรติยศในด้านการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการค้าและการทูตกับประเทศต่างๆ จนรุ่งเรือง ทางโรงแรมจึงอัญเชิญพระนามสมเด็จพระนารายณ์มาตั้งเป็นชื่อโรงแรมนารายณ์สืบมาจนถึงปัจจุบันแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปกี่ยุคกี่สมัย ทางโรงแรมนารายณ์ยังคงรักษาเสน่ห์แห่งความเป็นไทยไว้จากรุ่นสู่รุ่น เรามีการจำลองสถาปัตยกรรมพระนารายณ์บรรทมสินธุ์และเรือสุพรรณหงส์มาประดับในโรงแรม เพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทยแก่ชาวต่างชาติ รวมถึงได้มีการรีโนเวทพื้นที่ในส่วนห้องพักต่างๆ ให้ดูสวยสบายทันสมัยอยู่ตลอดเวลาทั้งยังมีการจัดอบรมพัฒนาความรู้ให้แก่บุคลากร เพื่อให้บริการแก่ท่านลูกค้าด้วยความเป็นมาตรฐานและเกิดความประทับใจเสมอมา จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจหากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจะยังคงนึกถึง และกลับมาใช้บริการที่โรงแรมของเราอย่างสม่ำเสมอ โรงแรมนารายณ์ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและชุมชน เราใช้ความพยายามทุกวิถีทางในการปล่อยมลพิษน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อประหยัดพลังงานและตอบแทนชุมชนในทุกๆช่องทาง ทั้งในห้องพักห้องอาหารและบริเวณโรงแรม โรงแรมนารายณ์ได้รับรางวัลมากมาย ทั้งด้านการบริการลูกค้าและความรับผิดชอบต่อสังคม เราอยากจะกล่าวขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับแขกทุกคนของเรา และสำหรับความคิดเห็นของท่าน ที่ช่วยให้เราโดดเด่นสำหรับรางวัลมากมายที่เราได้รับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เรามีความยินดีที่จะรักษาคุณภาพและพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เป็นโรงแรมที่หนึ่งในใจทุกๆท่านเสมอ อย่างไรก็ตามเตรียมปิดตำนาน 18 กุมภาพันธ์นี้ โรงแรมนารายณ์สีลมขอเชิญพนักงานเก่าร่วมงานเพื่อบันทึกความทรงจำ พร้อมมีพิธีย้ายศาลองค์พระนารายณ์ชั้นดาดฟ้าของโรงแรม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ